สวัสดีครับ คุณกำลังจะเดินทางไปที่ไหน
Hello, where are you going?
I want to go to Central Plaza.
อยากไปเซ็นทรัลพลาซ่าค่ะ
ใครที่มีแพลนกำลังจะเที่ยวต่างประเทศนะครับ ผมขอแนะนำเครื่องนี้เลย นี่คือเครื่องแปลภาษาจาก Boomer รุ่น Z8 นะครับ ผมกดมาในราคา 2,000 นิดๆ ตัวนี้นะครับรองรับการแปลภาษาถึง 138 ภาษา เมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ เขาจะมีหมวดหมู่แบ่งแยกให้เรียบร้อย เครื่องนี้นะครับเราสามารถแปลออนไลน์ได้ โดยการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi แบบนี้ หลังจากเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จผมจะทำการแปลภาษาจากสำนักข่าว BBC นี้ดูนะครับว่าเขาพูดถึงอะไร
Virginia Giuffre, who accused Prince Andrew of sexual assault, has died. Her family say that she took her own life at her home in Australia.
เวอร์จิเนีย จอฟฟรีย์ ผู้กล่าวหาเจ้าชายแอนดรูว์ว่าล่วงละเมิดทางเพศ เสียชีวิตแล้ว
หรือว่าเราจะใช้วิธีการถ่ายรูปแปลภาษาก็ได้นะครับ อย่างเช่น ตอนนี้ผมจะแปลข่าวนี่นะครับ กดถ่ายก็จะได้มาเป็นรูปแบบนี้นะครับ เราสามารถมา crop ได้นะครับ แบบนี้เราก็จะได้คำแปลมาเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยแบบนี้นะครับ เราสามารถมาเลื่อนอ่านตรงนี้ได้เลย สวัสดีครับ คุณกำลังจะเดินทางไปที่ไหน
Hello, where are you going?
เราพูดภาษาไทยไป ตัวเครื่องก็จะแปลเป็นภาษาต่างประเทศให้คนต่างชาติ I want to go to Central Plaza.
อยากไปเซ็นทรัลพลาซ่าค่ะ
เขาก็จะแปลภาษาให้เราเรียลไทม์แบบนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ต้องเดินทางต่างประเทศ หรือว่าต้องการเครื่องช่วยในการแปลภาษานะครับ ก็ขอแนะนำเจ้าเครื่องแปลภาษา AI ตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะปักตะกร้าข้างล่างเอาไว้ให้นะครับ